Do you know what Islam is? It's a way of life for all. It is taught in the Quran for big and small. A way of life, a way of life, a way of life, a way of life.
บุหรี่นั้นเลิกได้ แต่จะให้เลิกเชื่อฟังต่อรถเนี่ยไม่ได้
Islam is
สู้สิครับ เดินไปข้างหน้าสู่เป้าหมาย ตั้งใจเลิกบุหรี่เพื่อให้เป็นคนที่อัลลอฮ์รักครับ
White Channel เชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับมาร่วมเป็นบุคคลที่จะประกาศเริ่มชีวิตใหม่นะครับโดยชีวิตที่ปราศจากบุหรี่เป็นชีวิตที่น่าสนใจมากนะครับ
การสูบบุหรี่เป็นสิ่งต้องห้ามโดยเด็ดขาด
ผิดกฎหมายผิดหลักการของศาสนา
มุสลิมไม่สามารถจะสูบบุหรี่ได้เลยแม้แต่น้อย เพราะนบีบอกว่าลาดอรอวะลาดีรอรอไม่อนุญาตให้ทำอันตรายกับตัวเองและทำอันตรายต่อผู้อื่น
อยากที่จะให้พี่น้องตัดขาดกับอันตรายสำหรับชีวิตของเราก็คือเรื่องของการสูบบุหรี่นะครับ
ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับคนที่สูบบุหรี่ก็คือคนที่ทำอันตรายต่อตัวเองร่างกายของเราเป็นของอัลลอฮ์ไม่มีสิทธิ์ที่เราจะทำอันตรายต่อตัวเองนะครับ
อะไรที่เป็นเรื่องอันตรายอะไรที่เป็นเรื่องไม่ดีผู้ศรัทธาจะต้องใช้ปัญญาใคร่ครวญหาทางวางแผนกำจัดสิ่งต่างๆเหล่านั้นออกไปจากชีวิตของเราให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
ฉะนั้นถ้าหากว่ารักอัลลอฮ์รักรอซูลต้องเลิกสูบบุหรี่โดยเด็ดขาดครับ
อย่าคิดว่าเราจะเลิกไม่ได้เราสามารถที่จะเลิกได้ถ้าหากว่าเรามีศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง
พี่น้องอย่าเชื่อนะครับว่าเราจะใช้ยาใช้หมักฝรั่งใช้ไอ้นู่นใช้ไอ้นี่นะครับไม่จริงเลยนะเราสามารถเลิกได้ด้วยพระประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺเท่านั้นเพราะฉะนั้นท่านจะเริ่มเลิกนี่นะครับท่านขอดุอาต่ออัลลอฮฺเลยโอ้อัลลอฮฺช่วยเหลือฉันด้วยขอให้ฉันสามารถเลิกบุหรี่ได้นี่คือแนวทางที่ดีที่สุดดีเลิศที่สุดสำหรับผู้ศรัทธาที่ต้องการสวามิภักดิ์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ถ้าหากผมจะถามพี่น้องนะครับว่าพี่น้องที่เขาทำบิดอะห์เขาทำเมาลิดเขาทำอิซิกูโบเขาทำอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดที่เขาทำนั้นเขาเชื่อว่ามันคือความดีเขามีหลักฐานรองรับถึงแม้มันจะเป็นหลักฐานเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนก็ตามแต่ก็ยังมีเหตุผลมีคำอธิบายสำหรับพวกเขาแล้วบุหรี่ล่ะครับพี่น้องมุสลิมที่รักทุกท่านมีหลักฐานไหมครับมีเหตุผลใดๆรองรับบ้างถ้าพี่น้องยังไม่เลิกที่จะสูบบุหรี่พี่น้องก็คงจะเอ่ยปากตำหนิคนที่ทำบิดอะห์ไม่ได้เพราะพวกเขามีหลักฐานแต่พี่น้องไม่มีเหตุผลไม่มีหลักฐานไม่มีคำอธิบายอะไรเลย
พี่น้องต้องซาบซึ้งนะครับว่าบุหรี่นั้นน่ะมีปัญหาอะไรบ้างผมคงจะไม่พูดนะครับว่าบุหรี่นี้ทำให้มีมะเร็งกี่ชนิดทำให้อ่อนแอยังไงทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีมีปัญหาอะไรมากมายผมคงจะไม่พูดนะครับผมอยากจะให้พี่น้องหูตาสว่างในเรื่องสำคัญมากค่อนข้างถูกปกปิดจากบรรดาบริษัทที่เขาผลิตบุหรี่นั่นก็คือบุหรี่ที่คนเขาสูบบุหรี่นะครับมันมีเหล้านะครับใช่ครับท่านสังเกตไหมว่าบุหรี่เนี่ยมันแห้งแต่ทำไมตอนจุดไฟแล้วเนี่ยมันจะลุกตลอดอันเนื่องจากว่าใบบุหรี่เนี่ยต้องถูกหมักในแอลกอฮอล์ในเหล้าเนี่ยนะครับเป็นสัปดาห์เลยทำให้ใบบุหรี่เนี่ยมันเอิบอิ่มด้วยเหล้า เพราะฉะนั้นเวลาท่านจุดบุหรี่แล้วเนี่ยควันที่เข้าปากเข้ากระเพาะเข้าปอดของท่านเนี่ยมันมีส่วนของแอลกอฮอล์แน่นอนท่านยอมไหมครับว่าสูบบุหรี่และมีเหล้าเข้าไปอยู่ในร่างกายของท่านผมเชื่อนะครับผู้ศรัทธาทุกคนเมื่อรู้แล้วเนี่ยเขาจะเลิกทันทีเพราะเรื่องเหล้าเนี่ยมุสลิมดื่มไม่ได้นะครับแน่นอนเพราะมีหลักฐานชัดเจนว่ามันเป็นฮารามครับ
ด้วยความปรารถนาดีด้วยความห่วงใยขอให้พี่น้องนะครับละเลิกการสูบบุหรี่สังคมโลกประชาคมโลกเขามีกิจกรรมเขามีการรณรงค์และกำหนดให้เป็นวาระของโลกนี้เลยนะครับนั่นคือการงดสูบบุหรี่ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาครับเรามาร่วมกันนะครับรณรงค์งดสูบบุหรี่ละบุหรี่ให้ได้นะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับเราจะเป็นประชาชาติที่เป็นตัวอย่างที่ได้รับการยอมรับในสังคมในประชาคมโลกครับ